พ้อนำเขาเลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ พุ้น พุ้น ว่าแต่สิบ่พ้อเนาะจ้ะ ตามมาหลายมื้อเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้เตรียมอาวุธมา ว่าสิมา ยายเตรียมแผนสองมาอยู่จ้ะ ว่าสิมาหากะปูจ้ะพี่น้อง พอแล้วจ้ะ สิจิ้มก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง จิ้มไว้จั่งสิดึงเอาจ้ะ มือก็บ่ดี พอแล้วจ้า ว้า ว่าสิบ่ได้แกงนำเพิ่นอยู่จ้ะพี่น้อง มันต้องได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง จักเถื่อ นำขนาดได้พี่น้องจ้ะ นำเห็ดนี่ ถ้าได้นำหมู่จักเถื่อ จ้ะ บ่ต้องพ้อ ยายว่า สิหมานแต่เพิ่นแท้ บ่จิ้มก็ได้จ้ะ มันเป็นขี้ดินจ้ะ โอ้ย มีจูมแหน่ มีบานแหน่เด้อจ้ะ เก็บกองไว้ก่อนจ้ะ เบิ่งยายสิเปิดให้เบิ่งจ้ะนี่ จ้ะ เก็บกองไว้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ยายบ่ทันได้เตรียมตา โอ้ มีด ถึงหมู่บ่ใหญ่ก็ม่วนแน่เนาะจ้ะ จ้ะ ยายว่าสิบ่ได้แกงนำเพิ่นเลยจ้ะพี่น้อง ดอกอยู่จ้ะ บ่งามปานใดจ้ะ ขาสั้นจ้ะพี่น้อง ดึงเอาเลยจ้ะ เพิ่นเป็นขี้ดินทราย จ้ะ นี่จ้ะ ทีมผู้หนึ่งจ้ะ โอ้ พี้สองดอกจ้ะพี่น้อง ยายบ่เห็น โอ้ พี้แท่งน้ำบายจ้ะพี่น้อง เบิ่ง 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 แล้วยายเอามีดมาแทงก่อน มาอันจีก่อนจ้ะพี่น้อง มาเลยจ้ะ ย่างกายมาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง บ่เห็นเพิ่น ตาบ่ดีก็บ่เห็นเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องไปแทงน้ำบายนี่ จ้ะ ยายว่าสิบ่ได้กินนะเพิ่นจักเทื่อนี่บ่ยายว่า นี่จ้ะ ได้สิมีอันของ มีสองแผนพุ่นเด้อจ้ะพี่น้อง มีปูจ้ะสิมาหาโอ้อันมีโครงไก่สิมาหาปูเด้อจ้ะ เดี๋ยวยายเก็บก่อนจ้ะ